เจาะลึกมหากาพย์นครวัดกัมพูชา ปะทะ วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์ เหมือนหรือต่าง บทความนี้จะพาคุณเดินทางข้ามกาลเวลาและพรมแดน เพื่อสำรวจสองสถาปัตยกรรมที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุด ในโลกโซเชียล ระหว่างปราสาทนครวัดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่กัมพูชา และวัดภูม่านฟ้าศาสนสถานแห่งใหม่ ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นนครวัดแห่งที่สอง เจาะลึกประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ศิลปะการก่อสร้าง และข้อเท็จจริงเบื้องหลังดราม่า เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าแท้จริงแล้วสองสถานที่นี้มีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไร รอยต่อของศรัทธาและกาลเวลา ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดที่จะยิ่งใหญ่ และสะกดทุกสายตาได้เท่ากับสถาปัตยกรรมแบบของโบราณ ความวิจิตรบรรจงของลวดลายจำหลักหิน และความอลังการของปราสาทหินทราย คือเครื่องยืนยันถึงความรุ่งเรืองในอดีต แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกออนไลน์ได้ตื่นตระหนกกับภาพของกลุ่มอาคารหินทรายขนาดมหึมาที่กำลังก่อสร้างขึ้น ในจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมรดกโลกอย่างนครวัด จนเกิดเป็นคำถาม และข้อถกเถียงข้ามประเทศ วันนี้เราจะมาวางอคติลง แล้วเจาะลึกข้อมูลของทั้งสองสถานที่นี้ไปพร้อมกัน ปราสาทนครวัดมรดกโลก และจิตวิญญาณแห่งเขมร เริ่มต้นที่ต้นฉบับความยิ่งใหญ่ ปราสาทนครวัดหรืออังกอร์วัด ตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐประเทศกัมพูชา นี่ไม่ใช่แค่วัด แต่คือศาสนสถานทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างขึ้นในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ความมหัศจรรย์ของนครวัดอยู่ที่แนวคิดการก่อสร้างที่จำลองจักรวาลตามคติฮินดู โดยมีปราสาทห้ายอดตรงกลาง เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล ล้อมรอบด้วยกำแพงและคูน้ำขนาดใหญ่ที่เปรียบเสมือนมหาสมุทร ตัวปราสาทสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงหลายล้านก้อนโดยไม่มีการใช้ปูนประสาน แต่ใช้การเข้าลิ่มหินและการขัดผิวหน้าสัมผัสจนแนบสนิท นครวัดโดดเด่นด้วยภาพสลักนูนต่ำที่ระเบียงคดเล่าเรื่องราวการกวนเกษียรสมุทรและมหากาพย์รามายณะ เดิมที่นครวัดสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระวิษณุในศาสนาฮินดู แต่ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดและยุคหลัง ได้มีการเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ทำให้เราเห็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในปราสาทจนถึงปัจจุบัน ความขลังของที่นี่คือร่องรอยการกัดกร่อนของกาลเวลา ตะไคร่น้ำ และความรู้สึกที่เหมือนหลุดเข้าไปในโลกยุคโบราณจริงๆ วัดภูม่านฟ้าความฝันและศรัทธาแห่งบุรีรัมย์ ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทย ณ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่นี่คือที่ตั้งของวัดพระพุทธบาทศิลา หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดภูม่านฟ้า สถานที่แห่งนี้กำลังกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก สิ่งที่ทำให้วัดภูม่านฟ้าโดดเด่นคือโครงการก่อสร้างกลุ่มอาคารที่เรียกว่าอาณาจักรศรีนคร อาณาจักรศรีนครแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยดำริของพระอาจารย์สมศักดิ์สังวรจิตโตเจ้าอาวาส ท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างพุทธสถานเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของโบราณ ซึ่งเป็นรากฐานของคนในแถบอีสานใต้ สถาปัตยกรรมที่นี่สร้างขึ้นด้วยหินทรายเช่นกัน มีการแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง ทั้งทับหลังหน้าบันและซุ้มประตู โดยใช้ช่างฝีมือในยุคปัจจุบัน จุดเด่นของวัดภูม่านฟ้าคือความใหม่ และความซับซ้อนของผังอาคารที่มีเจดีย์และปราสาทเรียงรายกันหลายองค์ แม้จะยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โครงสร้างที่เห็นก็บ่งบอกถึงความมโหฬารและความทุ่มเทของงบประมาณและแรงกายแรงใจของผู้สร้าง ผ่าประเด็นดราม่าก๊อปปี้หรือแรงบันดาลใจ ประเด็นที่ทำให้วัดภูม่านฟ้ากลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก เกิดขึ้นเมื่อภาพถ่ายทางอากาศของวัดถูกเผยแพร่ออกไป ชาวกัมพูชาจำนวนมากตั้งข้อสังเกตว่าผังของวัดโดยเฉพาะยอดปราสาท สามถึงห้า ยอดนั้นดูคล้ายกับนครวัดอย่างมาก จนนำไปสู่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยกำลังพยายามเลียนแบบมรดกโลกของกัมพูชาหรือนครวัดสอง อย่างไรก็ตาม เพื่อความชัดเจน กรมศิลปากรของไทย และทางวัดภูม่านฟ้าได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่าไม่มีเจตนาลอกเลียนแบบ หากเราพิจารณาในรายละเอียดทางสถาปัตยกรรมจะพบความแตกต่างที่ชัดเจนดังนี้ วัสดุและโครงสร้าง นครวัดใช้หินทรายเรียงซ้อนกันรับน้ำหนักโดยตรงแบบโบราณ แต่วัดภูม่านฟ้าใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นแกนหลักเพื่อความแข็งแรง แล้วประดับผิวภายนอกด้วยหินทราย ลวดลายและศิลปะ ลวดลายที่วัดภูม่านฟ้านำมาใช้เป็นการประยุกต์จากปราสาทหินหลายแห่งในดินแดนอีสานใต้ เช่นปราสาทหินพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง ผสมผสานกับจินตนาการของผู้สร้าง ไม่ใช่การถอดแบบมาจากนครวัด ผังอาคารแม้จะมียอดปราสาทหลายยอดเหมือนกัน แต่การวางผังของวัดภูม่านฟ้ามีความซับซ้อนในแบบของตัวเอง ไม่ได้ยึดตามคติเขาพระสุเมรุเหมือนนครวัด บทสรุปแห่งการท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยว การเปรียบเทียบเพื่อหาผู้ชนะอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด เพราะทั้งสองสถานที่มีคุณค่าในบริบทที่ต่างกัน หากคุณต้องการสัมผัสประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ความขลังระดับโลก และความยิ่งใหญ่ที่ผ่านกาลเวลามานับพันปี นครวัดคือจุดหมายปลายทางที่คุณต้องไปเยือนสักครั้งก่อนตาย แต่หากคุณต้องการชมพลังศรัทธาในยุคปัจจุบัน งานช่างศิลป์ที่สร้างขึ้นใหม่ ด้วยความตั้งใจ และความสวยงามของสถาปัตยกรรมหินทราย ในดินแดนอีสาน วัดภูม่านฟ้าคือความภูมิใจของคนไทยที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชม และสนับสนุน ท้ายที่สุดแล้ว ดราม่าและความขัดแย้งอาจทำให้ชื่อของสถานที่ทั้งสองแห่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่สิ่งที่ยั่งยืนกว่าคือคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรม วัดภูม่านฟ้าคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามรดกภูมิปัญญาช่างศิลป์แบบของโบราณไม่ได้สูญหายไปไหน แต่ยังคงได้รับการสืบสานและประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยอยู่ในดินแดนบุรีรัมย์แห่งนี้ ในขณะที่นครวัดก็ยังคงยืนหยัดเป็นมรดกของมวลมนุษยชาติ ที่ไม่มีใครแทนที่ได้ การไปเยือนทั้งสองที่คือการเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เจาะลึกปรากฏการณ์ดราม่าข้ามประเทศที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์เมื่อภาพถ่ายของวัดภูม่านฟ้าถูกแชร์ว่อนเน็ต นำไปสู่สงครามคอมเมนต์ระหว่างชาวเน็ตไทยและกัมพูชา ฝั่งหนึ่งมองว่าเป็นการลอกเลียนแบบทางวัฒนธรรม อีกฝั่งมองว่าเป็นสิทธิแห่งศรัทธาและศิลปะร่วม ชนวนเหตุแห่งสงครามคีย์บอร์ดเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นที่หน้าไซต์งานก่อสร้างแต่เริ่มต้นขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ เมื่อภาพถ่ายมุมสูงของกลุ่มอาคารหินทรายขนาดมหึมา ในจังหวัดบุรีรัมย์ถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะ ภาพของยอดปราสาทที่เรียงรายซ้อนกัน ดูยิ่งใหญ่และคล้ายคลึงกับนครวัดอย่างน่าตกใจ ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จุดไฟดราม่าให้ลุกโชนขึ้นทันที แฮชแท็กเกี่ยวกับ Save Angkor Wat และ Stop Copying เริ่มปรากฏขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามความคิดเห็นที่เราต้องไปดูให้ลึกถึงแก่นแท้ของมัน เสียงจากฝั่งกัมพูชา นี่คือการขโมยอัตลักษณ์ทันทีที่ภาพไวรัลไปถึงฝั่งกัมพูชา ปฏิกิริยาแรกคือความโกรธเกรี้ยว และความหวงแหน ชาวเน็ตชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิอย่างรุนแรง โดยประเด็นหลักที่ถูกหยิบยกขึ้นมาโจมตีคือ การลอกเลียนแบบ มีการเปรียบเทียบรูปทรงของยอดปราสาท และผังอาคารว่าไทยกำลังพยายามสร้างนครวัดแห่งที่สองเพื่อแย่งชิงนักท่องเที่ยว การเคลมวัฒนธรรม คอมเมนต์จำนวนมากระบุว่านครวัดมีที่เดียวในโลก เป็นจิตวิญญาณของเขมร ไทยไม่มีสิทธิ์สร้างสิ่งที่เหมือนกัน บางส่วนถึงขั้นเรียกร้องให้ยูเนสโกเข้ามาตรวจสอบ ศักดิ์ศรีของชาติสำหรับชาวกัมพูชา นครวัดไม่ใช่แค่วัด แต่คือสัญลักษณ์บนธงชาติ การที่มีใครสักคนพยายามสร้างสิ่งที่คล้ายกันจึงถูกตีความว่าเป็นการลดทอนคุณค่าของต้นฉบับ เสียงจากฝั่งไทย ศิลปะไม่มีพรมแดนและรากฐานร่วมกัน เมื่อทัวร์จากเพื่อนบ้านมาลง ชาวเน็ตไทยก็ไม่ได้นิ่งเฉย เกิดกระแสโต้กลับที่แบ่งออกเป็นหลายเฉดความคิดเห็น ทีมปกป้องและชี้แจง ชาวเน็ตไทย พยายามอธิบายว่า ดินแดนอีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมีรากฐานวัฒนธรรมของโบราณอยู่แล้ว เรามีปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ การสร้างสถาปัตยกรรมแนวนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด แต่เป็นการสืบสานมรดกร่วม ทีมเทคนิคและข้อเท็จจริง หลายคนเข้ามาแย้งว่าดูยังไงก็ไม่เหมือน หากซูมดูรายละเอียดจะเห็นว่าลายแกะสลักต่างกัน วัสดุภายในก็เป็นปูน ไม่ใช่หินล้วนแบบโบราณ นี่คือศิลปะประยุกต์ ไม่ใช่การโคลนนิ่ง ทีมสนับสนุนการท่องเที่ยว คอมเมนต์จำนวนมากมองข้ามดราม่าไปที่ผลลัพธ์ คือดีแล้ว มีที่เที่ยวใหม่ เงินจะได้สะพัด และมองว่ายิ่งดราม่า ยิ่งดัง คนยิ่งอยากไปเห็นกับตา จุดแตกหักและจุดร่วมบนโลกออนไลน์ความดุเดือดของคอมเมนต์สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ในท่ามกลางทะเลดราม่าก็ยังมีความคิดเห็นที่เป็นกลาง และน่าสนใจแทรกอยู่บ้าง เช่น มุมมองพุทธศาสนิกชน จะเถียงกันทำไม สุดท้ายก็สร้างเพื่อถวายพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน มุมมองช่างศิลป์ ควรชื่นชมช่างฝีมือยุคนี้ที่ยังสามารถแกะสลักหินได้วิจิตรขนาดนี้ ไม่ว่าจะไทยหรือเขมร นี่คือภูมิปัญญาที่น่ารักษาไว้ บทสรุปจากผู้เชี่ยวชาญสยบดราม่ากระแสออนไลน์ที่ร้อนแรงเริ่มเบาบางลงเมื่อข้อเท็จจริง ถูกนำเสนออย่างเป็นทางการ กรมศิลปากรของไทยยืนยันว่าผังแม่บทของวัดภูม่านฟ้าไม่เหมือนนครวัด และทางวัดเองก็เปิดเผยแบบแปลนให้เห็นว่า ยอดปราสาทมีจำนวนและตำแหน่งที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้ทำให้ชาวเน็ตสายหาข้อมูลเริ่มเข้าใจ และช่วยกันกระจายข่าวที่ถูกต้องแทนการใส่อารมณ์ ปรากฏการณ์ดราม่าออนไลน์เรื่องนครวัดกับภูม่านฟ้า สอนให้เรารู้ว่าในยุคดิจิทัล ภาพจำเพียงภาพเดียวสามารถปลุกกระแสความรักชาติ และความขัดแย้งได้มหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นโอกาสให้คนทั้งสองประเทศได้หันกลับมาศึกษาประวัติศาสตร์และรากเหง้าทางวัฒนธรรมอย่างจริงจัง แทนที่จะจบลงแค่การด่าทอ เราควรเปลี่ยนพลังของโซเชียลมีเดียให้เป็นการเชิญชวนให้มาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง เพราะไม่ว่าคอมเมนต์จะดูเดือดแค่ไหน ของจริงที่ตั้งตระหง่านอยู่ย่อมงดงาม และมีคุณค่าในแบบของตัวเองเสมอ